ผิดในเมื่อ ทางเขาเป็นฝ่ายผิดเราไม่ผิดในเมื่อเขารับผิดแล้วแต่เขาไม่ยอมรับในส่วนที่เขากระทำแล้วเขาไม่ยอมที่จะขีดเส้นพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยเราอพยพมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ เราเป็นไตดำมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเรามาเพื่อเราทวงสิทธิ์ของเราคืนจริงหรือไม่จริงคะพี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องได้รับคำตอบทางฝ่ายรัฐบาลให้ชัดเจนนะคะว่า ท่าน จะทำอะไร ให้กับเราแล้วเรามาครั้งนี้ถ้าเราไม่ประสบผลสำเร็จเราไม่กลับอยู่เป็นปีเราก็ท้า
เพราะเวลากลับไปห่วงผัวเพราะมีผัว
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่แน่เนาะถ้าวันนี้ไม่สำเร็จเราอาจจะมาทำนาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอดข้าวเราก็ต้องมาทำนากันที่นี่ใช่ไหมคะ โอเคฝั่งโน้นได้ยินใช่ไหมคะ เรามาเพื่อเรามาต่อสู้สิทธิ์ของเราที่เราจะได้รับเราอยู่มานานแล้วท่านเป็นใครท่านจะมาขับไล่เราออกจากพื้นที่ถูกต้องไหมคะ ถ้าท่านไม่ให้เราอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องมาอาศัยอยู่ที่นี่เราก็ต้องมาทำกินอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่ใช่ โอเคมือให้กำลังใจตัวเองหน่อยค่ะ